ทุกคนครับดนตรีคือ2เรื่องที่ผสมกันนะฮะนั่นก็คือ ความจำแล้วก็การนำไปปฏิบัติครับถ้าเกิดเรามีแค่อย่างใดอย่างหนึ่งใน2อย่างที่ผมเล่ามาเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะทำเป็นเล่นได้ครับอย่างลิกที่ผมเล่นโชว์ให้กับเพื่อนๆได้ดูเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมใช้แค่ความจำอย่างเดียวนะฮะผมอาจจะจำแค่ว่า มันอยู่ในคอร์ด G นะคีย์ G มันเริ่มต้นจากการสไลด์นะเริ่มต้นผมอาจจะเล่าได้ละเอียดยิบเลยนะครับบอกได้กระทั่งว่าเป็นแท็บว่าเป็นยังไงนะฮะว่าจะโน้ตจาก คอร์ด G ต่อไปเป็น E minor ผมจะต้องเล่นอย่างไรเนี่ย เชื่อไหมถ้าผมทำแค่แบบนี้แล้วผมไม่ได้ลงมือปฏิบัติ สักวันหนึ่งผมก็จะเล่นไม่ได้ครับ ต่อให้เล่นได้มันก็จะติดติดขัดๆมันก็จะไม่เทคเดียวผ่านแบบนี้ ผมอาจจะต้องแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ดังนั้นผมจะต้องปฏิบัติด้วย นะฮะถ้าผมอยากจะเล่นลิกนี้ไปได้นานๆ หรืออย่างพวกเราที่เวลาร้องเพลงเนี่ยทำไมหลายคนถึงชอบบ่นว่า มันจำเนื้อเพลงไม่ได้บางทีจำเนื้อเพลงได้ไปลืมคอร์ดบางทีพอรู้อยู่ว่าคอร์ดมาลักษณะนี้แต่ดันร้องไม่ได้จะต้องมาใส่คนอื่นช่วยจะต้องมีคนอื่นมาเติมเต็มให้ นั่นก็เพราะว่าเราทำอยู่แค่อย่างเดียวที่ผมบอกมันมี2อย่างนะก็คือการจดจำแล้วก็การปฏิบัติ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในสถานการณ์บังคับเนี่ยเราจะต้องสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเองนะครับให้เราเนี่ย ไม่ใช่แค่จดจำอย่างเดียวละคือจำมันง่ายไง จำมันไม่ต้องลงมือ หมายความว่ามันไม่ต้องมาเล่นโชว์ไม่ต้องมาอะไรทั้งนั้นใช่ไหมครับแค่นึกคิดนั่งคิดก็จำได้แล้วนะแต่การปฏิบัติเนี่ยบางทีมันยุ่งยากดังนั้นเราจะต้องเอาความยุ่งยากมาสู่ตัวเองโดยการสร้างสถานการณ์เจ้าอย่างกรณีที่ผมอยากจะเล่นเพลงได้เยอะๆหมายความว่าตีคอร์ดร้องเพลงหรือว่าจะโชว์จะเกาสายอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เนี่ย ผมก็จะต้องหาโอกาสนะครับที่จะไป เล่นไปแสดงอย่างนั้นหนึ่งละอาจจะเป็นก่อนนอนอาจจะโฟกัสหรือว่าหลังตื่นนอนอาจจะโฟกัสว่าจะต้องเล่นกีตาร์สัก2เพลงก่อนนอนนะ หรือก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยหรือสุดสัปดาห์นี้เพื่อนคนไหนว่างหรือเปล่าโทรหาโทรเช็คกันหน่อย อาจจะมีการปาร์ตี้อะไรกันเนี้ยแบบโอเคละเอากีตาร์ไปเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่า มันผมไม่ได้แนะนำว่าจะต้องไปดื่มไปกินไปอะไรมันยังมีหลายวิธีนะครับที่สามารถจะ นำไปเล่นไปร้องได้นะครับในเพลงที่เราฝึกเราซ้อมมาเนี่ยผมพยายามจะบอกทุกคนว่าการเล่นกีตาร์เนี่ยมันเป็นในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยถ้าจะมากกว่าเสียด้วยซ้ำนะครับส่วนในเรื่องของความจำหรือว่าเรื่องของทฤษฎีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะในส่วนตัวผมคำว่าไม่ได้เยอะผมแบ่งประมาณสัก 40 ส่วน 60 เนี่ยขอเป็นปฏิบัตินะถ้าทุกคนลองทำอย่างนี้ทุกคนจะสามารถที่จะเล่นเพลงได้เยอะขึ้นนะฮะมีสถานการณ์ให้จำเป็นที่จะต้องเล่นต้องอะไรเนี่ยแล้วถ้าเราทำบ่อยๆปุ๊บเนี่ยสมองเรามันจะเรียนรู้มันจะเก็บข้อมูลเก็บอะไรเอาไว้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราเลือกที่จะแบบว่า จำอย่างเดียวโดยที่ไม่เอาไปใช้งานสักทีแล้วเราก็มั่นใจว่าเอ้ยฉันจำคอร์ดได้นี่หว่าฉันร้องได้แต่พอบางทีเอามาเล่นเนี่ยมันเล่นผิด นะครับมันเล่นผิดเอ๊ะทำไมคิดว่าแค่คอร์ด C เนี่ยไม่น่าจะกดสายบอร์ดได้นะก็กดบอร์ดได้นะฮะอย่างเช่นผมอาจจะเล่นอยู่เพลงเพลงหนึ่งที่ชอบเล่นเป็นประจำในเมโลดี้ประมาณนี้ เป็นเพลงทำดีที่สุดแล้วของวง The Sun นะครับหรือว่าวงหินเหล็กไฟของพี่โป่งพี่ป๊อปนั่นแหละนะ อันนี้มันก็จะใช้โน้ตที่ค่อนข้างที่จะยากนะครับถ้าเกิดว่าผมไม่ซ้อมไม่อะไรบ่อยๆเนี่ยผมก็จะได้แค่ความจำ ผมก็จะแบบว่า ถ้าผมชะล่าใจว่าผมเพลงนี้มันเล่นง่ายนะเพราะมันมีแค่คอร์ด G คอร์ด D คอร์ด E minor คอร์ด C อย่าลืมนะครับว่าคอร์ด G มันเป็นคอร์ด G ที่ modify มาใหม่ แล้วก็จะมี F sharp ที่แทรกขึ้นมาซึ่งเป็น F sharp อะไรก็ไม่รู้ถ้าตีคอร์ดเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องหรอก นะฮะแต่ถ้าเล่นเป็นคอร์ดเนี่ยจะเพราะ เห็นไหมมันก็จะเป็นรูปแบบของการเล่นที่มันจะมีความยากขึ้นนะผมไม่ฝึกไม่ซ้อมเนี่ยผมจบเลยฮะผมอาจจะแป๊กไปตั้งแต่ ตอนนี้แล้ว <laughs> ถ้าไม่ซ้อมนะนั่นก็อยากให้ทุกคน เรียกว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของการปฏิบัติให้เยอะๆครับ การปฏิบัติเนี่ย มันทำให้เราจำโดยอัตโนมัติ แต่การจำอย่างเดียวไม่ลงมือปฏิบัติมันจะได้แค่การจำแต่การปฏิบัติมันได้งงไหมฮะ งงไหม การปฏิบัติมันทำให้เราได้ทั้งการปฏิบัติหมายถึงทักษะ ความเชี่ยวชาญในการเล่นแล้วก็สมองก็จะจดจำในสิ่งที่เราทำ นะฮะ การปฏิบัติการลงมือเล่นบ่อยๆเนี่ยเป็นการสะสมชั่วโมงบินแต่การพยายามจำนะครับเหมือนอ่านท่องหนังสือจำเนี่ย อันนี้คุณจะได้แค่อ๋อเพลงนี้รู้เอาคอร์ดไหนรู้ โอ้โน้ตโซโล่รู้ว่าเอาโน้ตไหนแต่ให้ไปปฏิบัติเชื่อเถอะจะได้ถึง 30-40% จากที่พูดที่โม้ไว้หรือเปล่านะฮะดนตรี สไตล์ไหนแนวไหนยังไงก็แล้วแต่เป็นเรื่องของการปฏิบัตินะครับปฏิบัติจะต้องแบบว่าทำให้ต่อเนื่องสม่ำเสมอแล้วคุณจะเชี่ยวชาญและจดจำได้ในที่สุดครับ